จริงอ่ะ เนี่ยพี่เต้
อะไรนี่
เนี่ย อุ้ยร้องยังกับปลาตัวโลอยู่แม่งโคตรใหญ่ขึ้นมา
ไม่รู้จะมองไม่เห็นว่าตัวไหนใหญ่กว่า
โอ้โหไซส์ดีเลยนี่ใช้ว่าไซส์ไม่ดีนี่ยิงเลยมีแต่ไซส์ดีๆเลย จัดดิมา
จัดเนาะ
ไอ้
เตมาช่วยแล้ว
ไซส์ดีแล้วนะ
มีมาช่วยกันยิงเนี่ยนะหนุ่มยิงไปขายหมดแล้วอ่ะ
นี่ไง
โอ้ยอยู่ข้างหน้า ปลาขนาดนี้มันไม่ยิง
โอ้
ถ่ายอยู่ฮะ
เอ้ยไอ้หวายปื้มมันยิงไซส์ดีแต่วะ
มองอีกที
เอ้ยมันยิงไซส์ดีว่ะ มามึงสร้างทักเด้อพี่น้อง มามึงสร้างทักเด้อ โอ้ แรงจัดโอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปเลย
ไซส์ดีว่ะ
กลับบ้านเลย
ของแท้
ไหนเจ็บตัวเมื่อกี้
งานวัดครับงานวัดสะพานบางนางคลองใหม่นะครับ กำลังเดือดครับ เพียบเลยปลานิลเพียบเลยครับ ปลานิลน็อกครับ FC
ขาดเยอะเลย
ไม่ได้ขาด
รู้อยู่เห็นคาตาเมื่อกี้เนี่ย
แม่ง มันรูด
มีเลเซอร์ไหม
เอาจัดดิแฟง
ฮะ
จัดดิมา
จัดเนาะ
ไอ้
ชอบโชว์กล้องชิบหาย ไม่มีกล้องอะยิงไม่โดน
เจ้อ แน่นอน
ต้องอยู่ฝั่งนี้ข้างหลัง
ดูไซ
แล้วก็โต้ฉีกไปแล้ว
หืม
เดี๋ยวก็สวยเล็งลางมาใช่นี่เนี่ยดำๆเนี่ยยิงเลยเนี่ย พี่ปูไปแล้ว
ไหนแต่ดำๆยังไม่ได้ขึ้นลูก
โอ้ยปลาเกลือ
ยิงอ่ะ
เนี่ยพี่เต้
อะไรนี่
เนี่ย อุ้ยร้องยังกับปลาตัวโลอยู่แม่งโคตรใหญ่ขึ้นมา
ไม่มีใหญ่กว่านี้นะหนุ่ม ผมเอ็กซเรย์มาทั่วแล้ว
โอ้ย ใส่ดีแล้วน่ะ
ยิงเท่านี้ยิงเท่านี้แหละ เฮ้ยกูเจอตัวโตแล้วมึง
เอานี่ ใส่ดีเลยน่ะ
มาช่วยกันยิงเนี่ยนะหนุ่มยิงไปขายหมดแล้วอ่ะ
นี่ใคร
ยิงใหม่ขายหมดแล้วอ่ะ
ไม่โดนได้ไง
ฮะ
ได้ตัว ไอ้แบงค์บอกมาอยู่ไม่ได้ แบงค์ไปแล้ว
มันไปไหนมันวะ มันก็ไปอยู่ข้างหน้ามึงเนี่ยแหละ ปลาขนาดนี้มันไม่ยิง
นี่ แม่นอ่ะ โอ้ยสวยนะ นี่
แม่งหันหนีก่อน
โอ้โหปลาแม่งมหาศาลแต่แม่งตัวไม่โต
อืม
ถ้าเป็นไซส์โลนี่มึงไม่มีเอากลับไม่ไหวกันเนี่ย
ดูแล้วคนมาถมมันอยู่ตรงนี้หมด
แบบ
ไม่มีที่นั่งเลย
เขาก็ต้องการได้ปลาเหมือนกับเราเนาะ
นู่นไปอยู่นี่ไป อยู่จะมองไม่เห็นว่าตัวไหนใหญ่กว่า
โอ้โหไซส์ดีเลยนี่ใช่ว่าไซส์ไม่ดีนี่ยิงเลยมีแต่ไซส์ดีๆเลย
ปลามันเริ่มไหลมัน
ก่อนถึงบ่อนี่ บ่อไหนอะ บ่อตกปลาตรงนี้
ไม่ได้สปอตไลท์มาด้วยไหมลืมไปบ้านเมื่อกี้เนี่ย
ฉายไว้เลยนะ
สปอตไลท์ไม่มี
ไอ้เนี่ยไอ้
เป็นไงอ่ะ ไม่ถ่ายยิงโดนเยอะเลย
เขาถ่ายอยู่ฮะ เดี๋ยวเราก็เลยโพสต์ลงก็หน่อย
เค็ม เดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บไว้ก่อน
เนี่ย เอา
น่าจริงไหม
น่า
โชว์
สวยว่ะตอนนี้
ขาวเลย
ขาวเลย
หมุนติ้ว
เน่าเน่าเน่า
เมื่อวานมันมาวะวันไหนมันมา
มาวันเสาร์พี่มาอยู่กับผมเนี่ยผมพามาเชือด
แกบอกว่าสะกิดสะกิดหน่อยนะแกว่าปลานอกสะกิดหน่อย สะกิดไหมล่ะ
ดูนะ โดนอยู่นะรู้ว่าโดนกูว่า
เอ้ยไอ้หวายปื้มมันยิงไซส์ดีแต่วะ
มองไกลๆอย่างเดียว
เออมันยิงไซส์ดีว่ะ
ได้ดีไม่ว่านะหนุ่ม เอาปืนเขาพูดเขายิงด้วย
เอาปืนชาวบ้านเขามายิง
คนที่ของปืนแย่ง
โอ้จับไม่ถูกเลยว่ะยิงตัวไหน มั่วลายตาเลย เนี่ยตัวนี้ก็ได้เนี่ยได้ไหม
เออ ปลาไม่ล้อมมึงแล้ว
เนี่ยตัวไหนอ่ะ
เออ
ผมหาปลาไม่เจอเนี่ยได้ฉายไปอ่ะ เดี๋ยว
เออเนี่ยเอาจัดไปเลย อี
หงาย เนี่ยนะหนุ่มตัวนี้ตัว
เต็ม ไหนอ่ะจัด โดดอีก
แล้วยิงปลา
สองช็อตเลย
หงายท้องหงายท้องเราไม่หงายท้องสักตัว
เฮ้ยอย่าบอกไม่โดนอ่ะ
โดนนี่ นั่นขนาดนั้น
วิ่งไปอย่างนั้นนะแถไปเลยอ่ะ
เฮ้ย เรื่องจริงนะเว้ย
เดี๋ยวดึงยางแล้วยกปืนลง
แต่กูไปเห็นตัว2 นิ้วนะเว้ยถ่ายบาสด้วยบาสเห็นไหม
มึง ชั่วขั้นเวียงแน่เนี่ย ขั้นเวียง
ผมยิงบ่ถึงเด้อ
ขั้นเวียง สุดยอดเลย ไม่ตัน โคตรงามอ่ะ ช่างทัก มานคร ใครอยากได้เปิดติดต่อกับเราเด้อแต่ว่าหัวคิวว่างบ่ว่าง <laughs> เดี๋ยวแปะลิงก์แปะเฟซให้มึงดอก
โอนตอนนี้ว่างทันที
โอนตังปุ๊บ
ว่างทันที
ว่างทันทีเลย เงินไม่มางานไม่เดินช่างทักบอก <laughs> ของแต่
โอ้ย
มา มึงสร้างทักเด้อพี่น้อง มามึงสร้างทักเด้อ
โอ้ยบ่ถือดอก
โอ้โห ตัวมันจาน
ก็ตึกตัวเท่าเปลี่ยนนี้คือสิถือมันตัวน้อยโพด
ตัวทบแป่นโอ้ย
เวลาซ่อมซ่อมยิงจะฟ้าขวดแบบนี้
ไม่ยิ่งแต่ขวดกาวห่อนแล้วมันยิ่งถึงแม่นนะ
ก็ต้องมี บ่แยงบ่เล่งซ้ำ ชื่อสิใช่เหรอ
โอ้
โอ้ใจเย็นใจเย็นเย็นช่าง
แรงจัดโอ้โห
โอ้ถือเสย
เห็นอะไรไหมในตะกร้าเต็มเลยนะ
โอ้โห
โอ้ยบัตรบอเล็กมันก็ถือ
แน่
ปลาตาบอสเหรอ
ปลาตาบอด
ปลาตะบอดเสือ
เออ
ปลาตะบอด โอ้ยซ้ำไปดิ
เอามามึงเนี่ยปลาตาบอด
โอ้หาว่าบอดไอ้
เฮ้ยใส่ดีปลา เออแน่นอนแต่ว่าใส่ดีเลยวันนี้
ปาดทางทัก
ใส่เป็นโลอ่ะโอ้2 โลอ่ะ
ไปกลับ
กลับบ้านแล้ว
ยอด
เพิ่งโดนยิงทั้งคืนนี่เพิ่งโดน
โอ้โห จบร้อยอ่ะ
ไหนลองยิงไว้ดิ
โอ้ยตัวงามเฉย
สุดยอดเลยว่ะตัวงามเลยอ่ะ
คือซาดีเดียวอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยพ่อกลับบ้าน ปลาหรือลูกดอก
เฮ้ยไซส์ดีเด็ดเออ ไซส์ดีว่ะกลาง ไซส์ดีก็ตรงอยู่ตรงสะพานนู่นเลย
กลับบ้านเลย
ช่างอย่าเพิ่งกลับ นานๆช่างจะออกมา
ฮะ ไม่ไหวแล้วง่วง
ตะกลาง
ของแท้
ตะกลางหันมาดูก่อนโดนขิงแล้วนี่
ไหนไหนเจ็ดตัวเมื่อกี้
เออ
เจ็ดตัวเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ
เอ้ยตัวนี้แหละนี่แหละที่เห็นหัว
เหรอ
แมน โอ้โห โคตรใจอ่ะ ขุมเลยอ่ะเผา
เออกลับบ้าน
กลับบ้าน โอ้โห
ไหนไอ้เจ็ดตัวเมื่อกี้ไหนอ่ะ ฮะ
กับไม่เทศอ่ะ
ลงเลย อยู่โคนมาก
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นกันไม่เห็นมาเลย
ตัวไหน
ไม่เห็นมากเหล่านี้เลย
เอานะ กลับแล้วพรุ่งนี้ทำงาน
บอกแล้วติดปลาเกลือมายิงกระหน่ำไม่ได้ด้วย
ยิงไม่โดนด้วยสิ
เออยิงยากนี่
เฮ้ยโดน
เฮ้ยยิงปลาตายเลยนี่
ตายเลยอ่ะ แน่นอน
อย่างนี้ตัวอ่อนเลยเรียกตัวอ่อน